สวัสดีครับ ผมช่องกูเบซาเมแทรกเตอร์นะครับ มาชม KOMATSU PC 200 รุ่น 7 นะครับ PC 200 รุ่น 7 นะครับ ครับก็ทีมงาน มะชาสัมพันธ์นะครับ พิกัดทำงานก็อยู่ที่ตำบลบาลอยนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับ ส่งสัญญาณแล้วครับ นี่นะครับ ออกตัวแล้วครับ 27 นะครับ สวยนะครับ สวยกิ๊กเลยครับ สวยกิ๊กนะครับ ครับ ก็โชเฟอร์กำลังรอรถสิบล้อมานะครับ เข้า ก็วันนี้ก็มารีวิวนะครับ รถ KOMATSU PC200 รุ่น 7 นะครับ ทีมงานมะชาสัมพันธ์นะครับ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องกดติดตามช่องกันเยอะๆ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็วันนี้มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ